นี่ของนายเหรอจูริโน่
ไม่ใช่ครับ
งั้นเหรอ งั้นฉันขอเก็บไว้นะ <laughs> สมมุตินะ ถ้ามีกล่องบางใหญ่วางอยู่ตรงนี้ แล้วในนั้นมีขนมอยู่หลายห่อนายจะเอาไปส่งให้ตำรวจไหม
พูดเป็นเล่นผมก็ต้องเก็บเอาไว้สิครับ
<laughs> ตรงไปตรงมาดีนี่ แล้วถ้าฉันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเดินมาเห็นเข้าล่ะ
ผมก็คงแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง แล้วก็ให้คุณทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ละมั้ง
<laughs> แหมความคิดเจ๋งจริงๆนายคงจะทำจริงๆสินะคงไม่ได้หลอกลวงหรือล้อเล่นใช่ไหมฉันรู้ว่านายพูดความจริง เพราะฉันน่ะยังรู้ได้ว่าคนคนนั้นกำลังพูดความจริงอยู่หรือเปล่า เรียกได้เลยว่าเกือบ 100% เลยละ ดูที่ผิวหน้าก็รู้แล้ว จะออกมันๆเพราะเหงื่ออะไรทำนองนี้แหละ สังเกตดูก็แยกออกแล้วละ ยิ่งถ้าได้เรียนลดเหงื่อด้วยแล้วก็ยิ่งรู้ชัดเข้าไปใหญ่
นี่คุณ ที่เดินมาคุยถึงที่นี่ มีอะไรกันแน่
พอดีฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยนะ เมื่อหลายชั่วโมงก่อนฉันวางของไว้ตรงนี้ มันเป็นขนมคุกกี้ยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อว่า Grainey มันมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคาแค่10 บาทเอง มันมีอยู่2รสชาติ รสช็อกโกแลตชิพและรส white choc cranberry ที่ผสมธัญพืชสุดแสนอร่อยอย่างอัลมอนด์และช็อกโกแลตชิพไว้ด้วยกัน แต่ถ้าซื้อของครบ 240 บาท แล้วส่งใบเสร็จมาที่ inbox เพจ Grainey ก็จะรับของ Premium ฟรีอีกด้วย ขอถามหน่อย นายเห็นคุกกี้ Grainey ที่ฉันลืมไปตรงนี้หรือเปล่า
ไม่นะ ไม่เห็นเลย
เหงื่อไม่ออกเลยแฮะ เอาล่ะ ฉันเชื่อนาย หมดคำถามละ ไม่รบกวนละโจโนโจบาน่า
อะไรกัน ก็ ทั้งที่กำมืออยู่นี่นะ
ก็คุกกี้เกเน่ฉันกินเหลือกี้ยังไงล่ะ ฉันแบ่งให้นายเผื่อว่านายอาจจะเห็นน่ะ รสชาตินี่แหละคือรสชาติของคนโกหกจูโรโนโจบาน่า
อืม เคี้ยวง่ายแล้วก็อร่อย
นุ่ม เคี้ยวง่าย อร่อย
อืมอร่อยเลย ไม่แข็ง อืมอืม
เคี้ยวง่ายเนี่ยก็บอกแล้วเคี้ยวง่ายพี่ เออเนี่ยครับ เฮ้ย หาเรื่องเหรอวะ เฮ้ย มันเป็นศัตรูเหรอวะ ตกลงเนี่ย มึงจะเอาจริงใช่ไหม
นานี่
เอาไง เอาไงของกูจะแบบ ขนมกูขนมกู น่าจะเล่าของจริงเลย อยากแตกคุกกี้ไหมขนมกูขนมเกี่ยวแตกตามคุกกี้
อย่าลืมนะครับ ซื้อคุกกี้ Grainey ครบ 240 บาท ส่งไปเสร็จไปที่ Inbox เพจ Grainey เพื่อรับของ Premium ฟรีไม่เงย คุกกี้ Grainey ขนมอร่อยได้ประโยชน์จากธัญพืชอร่อยเข้มเต็มคำ
1 Action